สวัสดีครับ สวัสดีท่านสมาชิกทุกท่านครับผม และก็ท่านสมาชิก ท่านใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาครับผม ก็ งวดที่ผ่านมาก็ ผ่านไปแล้วนะครับผม ก็มีทั้ง ผิดมีทั้งถูกนะครับผมสำหรับท่านที่ ถูกรางวัลก็แสดงความ ดีใจด้วยนะครับผม ก็ หวังว่า ท่านสมาชิก จะถูกรางวัล ได้บ่อยขึ้นนะครับแต่ไม่ได้ถูกทุกงวดนะครับผมก็ มีผิดมีถูกนะครับผม ถูกก็ขอแสดงความดีใจด้วยครับผม ครับมาดูคลิปนี้ครับผมคลิป สูตรเด่นสองตัวท้าย รัฐบาลหรือว่าล่างครับผม เป็นสูตรสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ เป็นสูตรวิ่งครับผมเรียกง่ายๆว่าสูตรวิ่งได้เลยนะครับผมสองตัวมาหนึ่งตัวครับผม มาดูวิธีคิดครับ จะใช้ ตัวนี้ครับผมสามตัว หน้าครั้งที่หนึ่ง ใช้หลักสิบนะครับผมกับสามตัว หน้าครั้งที่สองอ๋อสามตัวท้ายครั้งที่สองครับผม ใช้หลักสิบกับหลักหน่วยนะครับมาบวกกัน นะครับ มาดูกันเลยครับผม สูตรนี้จะเริ่มเข้า มา เจ็ดงวดแล้วครับผมก็เข้าตั้งแต่งวดที่ออก เลขท้ายแปดหกครับผมก็จะย้อน คำนวณตั้งแต่งวดแรกเลยครับให้ท่านได้ดูแล้วก็ บางท่านก็อาจจะ แน่ใจว่ามันสูตรมัน แน่นอนหรือเปล่าครับหรือว่ามั่วมาครับแต่นี้ก็อาจจะ ให้ท่านได้ดูนะครับว่า ไม่ได้มั่วนะครับ ก็สูตรมีที่มาที่ไปจริงๆนะครับผม ถ้าสูตรมั่วก็มันจะมานับเป็นสถิติไม่ได้นะครับ ถ้าเรา ถ้ามันทำมาเป็น บวกตัวเดียวกัน แล้วก็ทุกงวดก็จะเป็นสถิติได้ครับผมก็จะน่าเชื่อถือได้มากขึ้นนะครับ ครับผมมาดูกันเลยครับผม จะใช้หลักสิบ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งครับผมใช้หลักสิบสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอ่าครับผม ใช้หลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับผมมาคำนวณ เก้ายกมาเลยครับผม สามยกมาเลยนะครับ สองยกมาเลยนะครับผม เก้าบวกสามบวกสองเท่ากับสิบสี่ครับผม สิบสี่ตั้งเป็นตัวเด่นตัวแรกครับผมตัวเด่นตัวที่สองก็คือเรานับเพิ่มไปสองแต้มนะครับ สี่ นับเพิ่มสองเป็นหกครับผมก็จะได้เด่น งวดถัดไปคือสี่ หกครับผมมาดูงวดถัดไปออก เจ็ด แปด ห้านะครับ สี่ สาม แปด สองตัวท้ายคือ แปด หกก็เข้าหกนะครับผม เข้าหกนะครับเข้าหกหลักหน่วยครับผมถูกต้องครับ งวดถัดไปคำนวณเลยครับผมใช้หลักสิบ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งครับผม หลักสิบสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง หลักสิบสามตัวท้ายครั้งที่สองนะครับ จะได้อย่างนี้ครับผม เจ็ดบวกห้า บวกสองนะครับก็จะได้สิบสี่ครับผม สิบสี่ นำแค่หลักหน่วยคือสี่มาตัวเดียวครับผม สี่หา ตัวเด่นตัวที่สองคือสี่บวกสองก็เท่ากับหกนะครับผม ก็จะได้ตัวเด่นตัวที่สองคือ หกนะครับผม มาดูงวดถัดไปออก แปด ห้า แปด สาม แปด สามนะครับผม สองตัวท้ายคือสี่ สี่ก็ วันนี้ก็เข้าสี่นะครับผมเข้าหลักสิบหลักหน่วยครับเบิ้ลนะครับก็เข้าสองตัวครับผม งวดถัดมาคำนวณนะครับใช้หลักสิบสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง ใช้หลักสิบสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง ใช้หลักสิบสามตัวเอ่อใช้หลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งครับ แปดบวกเจ็ดบวกศูนย์ เท่ากับสิบห้านะครับผม สิบห้า หาค่าตัวเด่นตัวที่สองก็คือห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดนะครับผมจะได้ ตัวเด่นสองตัวท้ายงวดถัดไปคือห้า เจ็ดนะครับผม มาดูงวดถัดไปออกศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก เก้า สองตัวท้ายคือเจ็ด เจ็ดนะครับผม เจ็ดก็มีครับก็เข้านะครับเข้าทั้งสิบทั้งหน่วยนะครับ งวดถัดไปคำนวณเลยครับผมใช้หลักสิบสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับผม หลักสิบสามตัวหน้าอ่าสามตัวท้ายครั้งที่สองอ่าที่หนึ่ง หลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งครับมาคำนวณ บวกกันเลยครับผมหนึ่ง บวกสี่บวกแปดเท่ากับสิบสามครับผม สิบสามนำแค่สามหลักหน่วยมาตัวเดียวสามนับเพิ่มแต้มสองแต้มก็คือ ห้าครับผม จะได้เด่น สองตัวท้ายงวดถัดไปคือสาม ห้า งวดถัดไปออก สี่ สาม ห้า สอง แปด หกนะครับ สองตัวท้ายคือสาม ห้า มาดูเลขเด่นเราได้สาม ห้าก็ เข้านะครับเข้าทั้งสิบ ทั้งหน่วยครับผมนะครับงวดนี้ก็เข้าสองหลักนะครับ มาดูงวดถัดไปคำนวณเลยครับใช้หลักสิบเหมือนเดิม หลักสิบสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง หลักสิบสามตัวหน้าครั้งที่หลักสิบสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง หลักสิบหลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับผมคำนวณ นะครับเก้าบวกหนึ่ง บวกหกเท่ากับสิบหกนะครับผม สิบหกตั้งเป็นตัวเด่นตัวแรก นับเพิ่มสองแต้มก็คือแปดนะครับผม จะได้เด่นสองตัวท้ายคือ หก และแปดนะครับผม มาดูงวดถัดไปออกสาม เจ็ด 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 หนึ่ง สองนะครับ สองตัวท้ายคือสี่ หกนะครับผม มีหกนะครับ ก็เข้าหกที่หลักหน่วยครับผม งวดถัดไปคำนวณแล้วครับผม ใช้หลักสิบ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับผม บวกหลักสิบ สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับผม เก้าบวกเจ็ดบวกเจ็ด ผลลัพธ์ที่ได้คือสิบสามนะครับผมนำสามมาแค่ตัวเดียวครับหลักหน่วยครับ สามบวกเพิ่มสองแต้มก็คือ ห้าครับผมจะได้ เด่นสองตัวท้าย งวดถัดไปคือสาม ห้าครับผม มาดูงวดถัดไปออก หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด สองตัวท้ายคือสอง ห้าครับห้าก็ มีครับผมเข้าห้าหลักหน่วยครับผม งวดถัดไปคำนวณเลยครับผมหลักสิบ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกหลักสิบ สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกหลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับผม หนึ่งบวกหนึ่งบวกหกเท่ากับแปดครับผม แปดบวกเพิ่มเป็นสองแต้มก็คือศูนย์นะครับผมสิบก็คือศูนย์นั่นเองครับผม มาดูงวดถัดไปออก ศูนย์ ห้า สี่ หก เจ็ด สอง สองตัวท้ายคือ สี่ สองครับผม งวดนี้ไม่เข้านะครับผม ก็หลุดหลุดไปครับผม ถ้าเป็นสามตัวก็จะได้ดังนี้ครับผม แปด ศูนย์ สองนะครับก็จะเข้านะครับแต่ก็เป็นอัน ไม่เข้านะครับผม มาดูงวดนี้ครับผมคำนวณเลยครับ งวดนี้ งวดที่แล้วคำนวณครับออกมา ใช้หลักสิบ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง ใช้หลักสิบ สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง ใช้หลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่ หนึ่งครับผมมาบวก หกบวกสองบวก หก เท่ากับสิบสี่ครับผม สิบสี่นับเพิ่มสองแต้มก็คือ สิบหกนะครับผมใช้แค่หน่วย หน่วยมาเป็นตัวเด่นนะครับผมจะได้เด่นสี่และก็หกครับผม มาดูงวดที่แล้วนั่นเองที่ผ่านมานะครับผมออกสอง สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หกนะครับผม สองตัวท้ายคือ หนึ่ง สี่ครับผมเลขที่เข้าก็คือเด่นที่เข้าคือสี่นะครับผม เข้าหลักหน่วยนะครับ มาดูงวดนี้เลยครับผม งวดที่จะออกนะครับผม นะครับ สามตัวหน้านะครับ ก็จะออก สี่หกสี่ครับผม สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งก็จะออกเก้าห้าสาม ใช้หลักสิบนะครับผมสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง ใช้หลักสิบสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง ใช้หลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งมาบวกนะครับ หกนะครับหลักสิบ หลักสิบสามตัวท้ายครั้งหนึ่งสองหลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งหนึ่งคือแปดนะครับผม หกบวกสองบวกแปด ได้เท่าไหร่ครับผม หกบวกสองบวกแปด ได้เท่ากับสี่นะครับผม สี่นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่นะครับผม ได้เท่ากับสี่นะครับ สี่ บวกเพิ่มสองแต้มก็คือ หกครับผม นะครับ เรามาลุ้นดูว่า มันจะเข้า ต่อเป็นงวดที่เก้าได้หรือเปล่าครับผม ประจำงวดวันที่ หนึ่งมีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบนะครับผม ก็เรารอดูกันครับผม ว่ามันจะมา ในสองตัวท้าย รัฐบาลงวดถัดไปหรือเปล่าครับผม ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ครับผม ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามได้ครับผมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับผม พิมพ์ ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับผมคำว่า แบงค์นะครับผม พิมพ์ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับผมภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็เป็นภาษาไทยก็จะเป็น พันสูตรหวยนะครับผม ก็ จะเจอ ใน YouTube ครับผมแล้วก็กดติดตามได้ครับผมก็จะมีสูตรต่างๆนะครับ นำให้ท่านได้ไป วิเคราะห์นะครับ เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับผม ก็ไม่ยาก ไม่อยากพลาด สูตรต่างๆก็กดติดตามได้ครับผม ครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอขอให้ทุกท่านจงโชคดีนะครับ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์ทันทุกท่านครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ